ดินเนอร์พรรคร่วมแต่ทำไมลุงโทนี่ถึงโผล่ วงในคุยอะไรกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีเรื่องราววงในที่หลายคนจับตาในแวดวงการเมืองไทยมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นที่โรงแรมอีสตินแกรนด์พญาไทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ใช่แล้วค่ะ เป็นดินเนอร์ที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นมาเองเลยนะคะ ภายใต้ธีมที่ฟังแล้วกินใจมากค่ะ ชื่อว่าสามัคคีประเทศไทย ปกป้องอธิปไตยแก้ปัญหาเพื่อประชาชน ฟังดูอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
งานนี้บอกเลยว่ามีแต่บิ๊กเนมครับ ทั้งรัฐมนตรี หัวหน้าพรรค แกนนำรวมถึงสสของพรรคร่วมรัฐบาล มากันครบเลยนะ แต่ที่ฮือฮาที่สุดและเป็นไฮไลท์เลยคือมีข่าวว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะมาขึ้นบรรยายพิเศษด้วยนี่สิครับ
น่าสนใจตรงนี้ละค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีคนนอกวงดินเนอร์พรรคร่วมแบบนี้เท่าไหร่ ในวันงานช่วงบ่ายแก่ๆประมาณห้าโมงเย็น แกนนำพรรคเพื่อไทยกับสสก็เริ่มทยอยกันมาร่วมงานแล้วค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะมีประชุมสสของพรรคอยู่ก่อนแล้วด้วย
จากนั้นไม่นานแกนนำและสสพรรคร่วมรัฐบาลก็เริ่มทยอยเดินทางมาถึงกันครับ พอช่วงห้าโมงครึ่ง คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เดินทางมาถึงครับ เธอมาพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยคนอื่นๆ เพื่อรอรับคุณทักษิณเลยนะ
พอหกโมงเย็นคุณทักษิณก็มาถึงพอดีเลยค่ะ พอลงจากรถคุณแพทองธารก็เรียบเข้าไปสวมกอดคุณทักษิณเลย แล้วผู้สื่อข่าวก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ถามทันทีว่าวันนี้จะขึ้นบรรยายเรื่องอะไร
คุณทักษิณก็ตอบสั้นๆแต่ชัดเจนครับว่ามาคุยกับพรรคการเมืองก็ต้องพูดเรื่องการเมือง แต่ประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ากังวลไหมว่าจะโดนข้อหาครอบงำอันนี้คุณทักษิณไม่ตอบเลยนะ แล้วก็เดินเข้างานเลี้ยงไปทันทีครับ
จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดคำถามตามมามากมายในสังคมว่าการที่คุณทักษิณมาร่วมงานแบบนี้จะเข้าข่ายการครอบงำพรรคการเมืองหรือไม่ ซึ่งทางคุณประเสริฐจันทรางทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะ
คุณประเสริฐแกบอกว่าการกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการครอบงำนะ เพราะมันไม่ใช่การสั่งการอะไร แล้วก็เป็นเรื่องปกติของสังคมไทยอยู่แล้วด้วย ที่เจอหน้ากันก็ทานข้าวด้วยกันได้ แกบอกว่าถ้ามองว่าเป็นการครอบงำเนี่ยต่อให้เจอหน้ากันก็ไม่ต้องกินข้าวหรือทักทายกันแล้วมันจะลำบากเอา
ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามคุณประเสริฐถึงกรณีที่มีคนไปร้องเรียนกกต.เรื่องหกพรรคการเมืองไปกินข้าวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก่อนเสนอชื่อนายกอันนั้นอีกค่ะ คุณประเสริฐก็ตอบว่านั้นก็เป็นประเด็นที่มีผู้ร้องไป แต่แกไม่หนักใจเลยค่ะ เพราะยืนยันว่าไม่มีข้อเท็จจริงอะไร
แล้วมีคำถามที่คาใจหลายคนครับว่าคุณทักษิณอยู่ในฐานะอะไรทำไมถึงต้องไปกินข้าวกับพรรคร่วมรัฐบาล เพราะที่ผ่านมาคนนอกวงก็ไม่ได้ไปร่วมดินเนอร์แบบนี้เท่าไหร่ คุณประเสริฐก็อธิบายตรงนี้ครับว่า คุณทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักกัน หลายพรรคที่มาร่วมรัฐบาลนี้อยู่แล้ว ก็เลยเป็นเรื่องปกติของการพบปะพูดคุยกันครับ
นั่นก็หมายความว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นคุณทักษิณอยู่ในวงพูดคุยกับแกนนำพรรคการเมืองต่างๆในรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมคะ คุณประเสริฐก็ยืนยันอย่างมั่นใจในข้อกฎหมายเลยค่ะ เพราะคุณทักษิณสามารถไปร่วมงานได้ แล้วจริงๆก็เจอกันหลายครั้งแล้วไม่ใช่แค่วันที่ไปกินข้าวด้วยกันวันนั้นวันเดียว ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอกันในที่ต่างๆมาแล้วด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
หลังจากที่คุณทักษิณมาถึงไม่นานนักประมาณหกโมงสี่สิบนาที คุณแพทองธารก็เริ่มกล่าวเปิดงานครับ เธอเริ่มต้นด้วยการบอกว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทุกคน มาเจอกันมาทานข้าวกัน
เธอหวังว่างานนี้จะมีบรรยากาศที่เป็นกันเองในการพูดคุยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผยสบายใจ เธอเน้นย้ำว่าทุกคนมีเจตนารมณ์มีเป้าหมายร่วมกันอยู่แล้ว นั่นก็คือการดูแลพี่น้องประชาชน
เธอยังกล่าวขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนที่มีมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เธอเป็นหัวหน้ารัฐบาลในฐานะนายกรัฐมนตรี เธอขอบคุณความทุ่มเทแรงกายแรงใจของทุกคนที่จะทำให้รัฐบาลแข็งแรง
เธอย้ำว่าการที่รัฐบาลเราแข็งแรง เราก็จะมีโอกาสในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นด้วย เธอพูดถึงสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ภาษี หรือแม้กระทั่งภัยคุกคามภายนอกในเรื่องของความมั่นคง เธอก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
เธอแสดงความมั่นใจอย่างยิ่งว่าเอกภาพและเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลจะทำให้เราชนะทุกสิ่งผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ คำว่าชนะที่เธอพูดถึงคือชนะในการที่เราสามารถปกป้องอธิปไตยของเราได้ และสามารถรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนไว้ได้ครับ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
แม้ว่าตอนนั้นเธอจะบอกว่าวันนี้เธอไม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้ว แต่เธอขอให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าไม่มีสักนาทีที่จะวางภาระเรื่องพี่น้องประชาชนทิ้งไว้ อย่างน้อยเธอก็ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ยังมีช่องทางในการทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเสมอ
เธอยังเชื่ออย่างยิ่งว่านี่คือเจตนารมณ์ของทุกคนเช่นกัน และนี่คือความแข็งแรงของพรรคร่วมรัฐบาลของเรา เธอมั่นใจในเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะรักษาไว้ซึ่งชีวิตพี่น้องประชาชน รักษาไว้ซึ่งชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหาร และการยึดหลักสันติวิธีเป็นสิ่งสำคัญครับ
เธอยังหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถพิสูจน์ในกระบวนการต่างๆได้ และเธอจะมีโอกาสกลับมาทำเพื่อพี่น้องประชาชน รับใช้พี่น้องประชาชน รับใช้สถาบัน แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกับทุกคนอีกครั้งนะคะ
แน่นอนว่าเธอขอเป็นการทักทายสั้นๆ แต่ก็ยังมั่นใจในตัวทุกคนว่าหลังจากมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว จะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน และจะทำมันอย่างถูกต้องด้วย เธอมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง และก็ขอขอบคุณและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคนครับ
หลังจากที่คุณแพทองธารกล่าวจบ เธอก็ได้เชิญหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคการเมือง ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกัน โดยที่ไม่ได้ลืมเชิญอดีตนายกทักษิณชินวัตรมาร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ
นอกจากประเด็นเรื่องดินเนอร์และการปรากฏตัวของคุณทักษิณแล้วคุณประเสริฐจันทรนังทองยังได้พูดถึงเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาด้วยครับ คือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลได้บอกไว้ว่าตำแหน่งนี้เป็นของพรรคเพื่อไทย
แล้วคุณประเสริฐก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าอันนี้ต้องไปถามจากประธานวิปรัฐบาลดีกว่าว่าตำแหน่งนี้เป็นของใคร เพราะพรรคเพื่อไทยเองก็มีรองประธานสภาอยู่หนึ่งคนแล้ว ส่วนตำแหน่งที่จะต้องเลือกใหม่ก็เป็นเรื่องที่ทางวิปจะต้องไปทำความเข้าใจกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่เต็มไปด้วยประเด็นน่าสนใจ และคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเล่าวันนี้จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจสถานการณ์และมุมมองต่างๆได้มากขึ้นนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ